พอดีผมเดินผ่านเลยซื้อมาฝาก กินข้าวด้วยกันไหม ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนี่หว่า กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันไหม คุณ คุณ รีบร้อนไปไหนเนี่ย
ไปคลับ
พ่อสั่งให้คุณพักไม่ใช่เหรอคุณจะไปทำไม หรือว่านัดเชิดชัยไว้
คนอย่างฉันน่ะถ้าจะนัดคุณเชิดชัยนะไม่ไปนัดที่คลับให้คุณอารู้หรอกไปนัดที่อื่นไม่ดีกว่าหรอ
หรือว่าคิดถึงพ่อผม
คุณนี่คิดอย่างอื่นไม่เป็นจริงๆเลยนะคิดวนอยู่แต่เรื่องเดิม
ก็ถ้ามันเกี่ยวกับคุณผมก็คิดวนอยู่นั่นแหละ
พอดีว่า ฟินเน่บอกว่าเปเป้โดนซ้อมอ่ะ
ใครซ้อม
ฉันยังไม่รู้รายละเอียด
งั้นเดี๋ยวผมไปด้วย เดี๋ยวให้กลับมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะ มองอะไรอะคุณ ไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยว รีบมาแล้วไปได้ละ โดนขนาดนี้โทรแจ้งตำรวจดีกว่านะ
ไม่ได้นะคะคุณกวินแจ้งตำรวจไม่ได้นะคะ
แต่นี้มันคดีทำร้ายร่างกายเลยนะเปเป้ จะปล่อยไว้ได้ยังไง ถ้าเกิดมันกลับมาทำร้ายเธออีกเธอจะทำยังไง
จะไม่มีอีกแล้วค่ะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำให้ที่ร้านต้องเดือดร้อนฉันใช้หนี้มันไปแล้วครึ่งหนึ่งมันจะไม่มายุ่งกับฉันอีกแล้วค่ะ
ฮะ นี่ตั้งแสนหนึ่งคืนเดียวเธอไปหาเงินมาจากไหนอ่ะ
ฉัน เอากระเป๋าแบรนด์เนมไปขายค่ะ
อ๋อ ดีแล้วขายขายไปเถอะไม่ตายก็หาใหม่ได้
แล้วอีกห้าหมื่นล่ะต้องคืนเมื่อไหร่
ผัดมันไปก่อนนะคะ
เอาเงินฉันไปก่อนไป ไปใช้หนี้ให้มันจบจบ
ไม่เป็นไรค่ะบอส แค่บอสไม่ไล่เปเป้ออกเรื่องที่มีนักเลงมาทวงหนี้ถึงคลับเท่านี้เปเป้ก็ขอบคุณมากแล้วค่ะ
เอาไปเถอะส่งเลขบัญชีมาแล้วเธอมีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยมาคืนฉัน ยังไงฉันก็เป็นผู้จัดการต้องดูแล แต่เธอจำไว้นะ ว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้อีก อย่าปกปิดฉัน
ขอบคุณนะคะบอส
เธอกลับไปก่อนไปหายดีเราให้กลับมาทำงาน ฟินเน่เรียกรถให้เปเป้หน่อยไป
ค่ะ โอ้ดูมือดูมือดูสิ
คุณเองก็ควรกลับบ้านนะ
เดี๋ยวฉันรอคุณอาก่อนแล้วค่อยกลับ
งั้นเดี๋ยวผมรอเป็นเพื่อน
ลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่